สี่ สรุปนะครับเมื่อตอนเที่ยงนะครับนี่โอ้โห อยู่ประมาณนี้ครับตัวเมีย ค่ำมืดแล้วครับเดี๋ยวเราได้เดินทางกลับนะครับ ไป ดีครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันอีกแล้วนะครับตอนนี้เวลาก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตอนนี้เวลาก็นะครับสามโมง สิบนาทีนะครับ สามโมงสิบนาทีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับมาคอยชมและคอยติดตามนะครับหลังจากที่ไปตลาดไป ตลาดหัวไซไปตลาดคูขวางครับไปจันดีก็หลังจากกลับมาจากตลาดแล้วก็ตอนนี้มาอยู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้วันตรงกับวัน จันทร์นะครับท่านผู้ชมเวลาบ่ายสามกว่า เดี๋ยว ลงไปล่าปูดำ หมายก้ามโตๆตัดจากวันก่อนนะครับท่านท่านผู้ชมเดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามกันนะครับว่าวันนี้จะได้ปูก้ามโตบ้างไหมเดี๋ยวมาคอยลุ้นคอยชมแต่ก่อนจะรับชมนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ กับผมได้ทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันต่อต่อไป เดี๋ยวอย่าลืมเข้าไปชมกันเลยไป
ไม่รู้ ไม่ใช่ปัดลามไม่รู้กันตัว คุมเลยแล้วรุ่นลงลงกัน นั่งคิดไว้เลยเราว่าทำตรงนี้เพิ่งคิดออกว่าถ้าว่าไปเอาน้องมาเรือรังตั้งแล้วป่ามาตาหน้าเองใช่ไหม
เออเออ
เดินเหนื่อยแล้วเราว่าไปเรือขี้เรือขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็มาก็
หารองเท้าแบบดีๆนะครับเดี๋ยวลุยโคลนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลุยโคลน ครับ
เดี๋ยวว่าอะไรเพียงเลยผมออกจากบ้านตีเท่เลยประจำโค้ง
นั่นเนอะ
เลย
อัลลอฮ์กบเหยียบผมว่าอัลลอฮ์ตกใจผมยังเข้าอยู่ในเกือกอัลลอฮ์กาแฟกาแฟไม่ต้องใส่น้ำตาลน้อยขม
โรมเลย ไอ
เข้มข้นไปเลย นะครับนู่นท่านผู้ชมกำลังนั่งหมูกันอยู่นู่นนี่กระหน่ำนู่น เดี๋ยวเราไปกับรถคันนี้นะครับนี่น้ำมันพร้อม
เรา
พาเรือนะครับวันนี้เดี๋ยวไปยกก่อนนะครับ
เรานึกว่า
ไปยกใส่ก่อนนะมั้งไปยกใส่ก่อนแล้วก็
สัตว์ยกแต่ ผมไป
เดี๋ยวไปวางต่อตอนเย็นนะครับเดี๋ยว กี่นู่นมาวางวะ
บอกว่าสิบสามไม่สิบสี่หน่วย
โอ้สิบสามสิบสี่ลูกนะครับ
น้ำลงไปเลยผมไปเบื่อ
นั่นเนอะ
ผมนึกว่าน้ำไปที่สองเลยที่กันลบเลยเรา
โอ้
เรียกเรียบร้อยแล้วนะ
นั่นว่า
มา แล้วเบอร์
กับท่านผู้ชมตอนนี้เวลาบ่ายสามกว่าครับเราออกไปล่าปูดำกันอีกแล้วนะครับเราไปยกไซก่อนนะว่าสิบสองลูก
ก็ไปยากที่เลย เอ่อ
เดี๋ยวยกไซเสร็จแล้วแล้วก็ไปวางกันต่อนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามกันนะครับไป
ดีว่า โอ้มันเป็นเป็นทรายไว้แต่ว่าไม่ได้ของ มาอย่างร่ำโลเมื่อคืนนะ
ก็ตอนนี้เรามาถึงที่จุดหมายท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มากับไตบาวเหมือนเดิมนะครับเรามาล่าปูดำกันอีกแล้วแต่ก่อนจะล่าเราไปยก ยกไซปูดำก่อนนะครับยกไซสิบสองลูกครับแล้วก็ยกเสร็จแล้วเราก็ไปวางต่อนะครับท่านผู้ชมหมายก้ามยักษ์นะครับเดี๋ยวมาคอยลุ้นคอยชมครับนี่ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่คลองไม้ตายเรียบร้อยแล้วนะครับนู่น เรือสองลำนู่นของไตบาวเหมือนกันนะครับโอ้โหนี่ครับนี่ก็อีกลำนะครับท่านผู้ชม นี่ก็อีกลำนี่เราไปลำนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ อืมลำนี้
เพราะนั้นบอกโอ้ นี่จะเร่รู้จะเร่เร่อยู่เห็นไหม
อืมอืม
นั่นดูได้ไปลองนี่ ที่บ้านไม่ยังกระจายคือเรืออะไรพวกบางนะ
อืม
ไม่ต้องหลากันที่ผมไปหลาไปหยอดไหมหยอดไปลงมากันนั้น
อืม
อีกทีนึง เรามันเสียนี่นะ เดี๋ยว
เอาเบาเจี๊ยก
เดี๋ยวแต่งนี่ก่อนนะ ช่วยเลยนั่งนั่ง
วิดดำก่อนไหมเปล่า
ไม่ต้องอะไรบ้างเดี๋ยวมันไล่ไม่ต้องตึ้งเดียวไงจะเลยมันตับถ่ายกว้างเนาะ หายช่วยจะเลย
ดีแล้ว
โน่
ใจตื้นแล้ว
เดี๋ยว ถ้าเป็นคนอื่นเลย ถ้าเป็นคนอื่นพวกเรา นี่มันเดี๋ยว
อ๋อเอาเลยมั้ย
เอามาเลยสิใส่ใส่ก่อนว่า
อ๋อ ดูที่ หนังเลยนั่น
สับสับน้องเลย
<coughs> โอเคตอนนี้ออกล่าแล้วครับท่านผู้ชมอยู่ที่คลองไม้ตาย ไปหมายก้ามยักษ์มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะหมานไม่หมานพรุ่งนี้เช้าเรามายกนะครับ วันนี้เวลาก็บ่ายสามกว่าไม่ค่ำมืดแน่นอนเราสองคนคือ
นี่นี่เวลาผมขึ้นเลยแป๊บเดียวใช่ป่ะอืม
ไปแล้ว ที่น้ำสี่ค่ำนะครับก็น้ำที่แล้วเรามาตกห้าค่ำหกค่ำนะครับท่านผู้ชมเราคอยลุ้นคอยชมกันนะครับว่า หมายก้ามยักษ์มันจะวันนี้จะมีไม่มีเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามายกนะครับแต่ตอนนี้เรามายกไซสิบสองลูกก่อนนะครับท่านผู้ชมยกไซสิบสองลูกแล้วก็ไปวางต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศ บรรยากาศสองฝั่งทางนะครับไปที่หินโคดที่วันก่อนที่ชนหินนะครับท่านผู้ชมขวาครับก็วันนี้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายมาไม้ใหม่นะครับ มายกมายกไม้ใหม่ก่อนนะครับตอนนี้ไตเบามาวางไว้เมื่อตอน น้ำลงนะครับไม่รู้จะมีปูดำหรือไม่ ต่างไปคลองกะลาเสครับท่านผู้ชม ต่างไปคลองกะลาเส เราเลี้ยวซ้ายไปทางทุ่งขี้เหล็กนะครับหมายนี้ ก็ไตเบามาวางไว้แต่มันสามารถวนได้รอบนะครับ ครับเป็นภูเขาเจ็ดยอดนะครับภูเขาเจ็ดยอดเป็นภูเขาบ้านผมเลยนะครับ มาเรามาจากจุดโน้นนะครับท่านผู้ชมภูเขาเจ็ดยอดครับ มาคลองสายใหม่นะครับ เมื่อวานก็ไตเบามาวางไว้นะครับ คลองออกทุ่งขี้เหล็กนะครับท่านผู้ชม อ๋อตะกี้คลองใหญ่นะครับเราก็ไล่ไล่มาก็จะเล็กไปหน่อยนะครับนะครับ
นี่นี่นี่
ออก ได้เปล่า
ไปเดียวนี่ครับถึงนี่แดงไอ้เบอร์
เนี่ย อ๋ออ๋อนี่เนาะ
แดงเดียวกับตัวรัน
อ่า
รันไม่รู้บอกที่แดงแดงเดียว
อ่า
ไม่รู้กี่เราหนักกว่านั้น
อ่าอ่า ขี้เหล็กครับแน่ อะไรทุ่งขี้เหล็ก มาเร็วหน่อยนะครับถ้าเกิดมาช้าเรียบร้อยเลยครับเราไม่สามารถ นั่งเรือมาได้เพราะตีนโคตรนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยก็รัก
ได้เปล่า
รักไม่รู้
ได้
เนี่ย
อ๋อเนี่ย
แข็งเดียว
อ๋อ ตุ้งนะครับหนึ่งตุ้ง เอามาเร็วเร็ว มายกไซนะครับยกไซเดี๋ยวเขาวางนะครับนี่มายกไซที่ โอ้มีมี
ปูดำบังอ่ะ
มีมีมีบอมีโอ้โหเจอแล้วโอ้ยคลานอยู่นู่น โอ้เจอมีครับท่านผู้ชม
จบเลยนี่นี่
นั่นเนาะ
ที่คุณไปจะพาไปนั่นเล่นๆตั้งเล่นเล่น
มีแล้วนี่นี่ครับท่านผู้ชมลูกแรกก็หมานแล้วนะครับ อืมหมานแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห
จมน้ำลงเลยนี่วันนี้
โอ้ผ่าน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 อ่านี่ครับ
ตัวไม่ใหญ่แต่ว่า
ลูกแรก โอเค
ไม่ใหญ่กับปู
ไม่ใหญ่ใช้ได้ใช้ได้ไป
แต่ว่า
ลูกแรกก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชมลูกแรกก็มาแล้วลูกสุดท้ายที่มาวางไว้เมื่อวานนะครับท่านผู้ชมวางไว้ริมคลองพอค่ำมืด ค่ำเลยบ่าขึ้น
ไอ้นี่ผมจมวันนี้บ้าง
โอ้โอ้จม
แบบแบบว่าไม่มีไม่มีเทจมเลยจมมันแล้วมันขึ้นได้นี่ตั้งไว้เล่นๆแล้วได้แล้ว
อืมจม โอ้ อืมนี่ครับ ตอนนี้เวลาก็สี่โมงครับท่านผู้ชมเรามายกใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อกันต่อนะครับ
เออล่ะก็ถึงบ้านเราอะไรเขาเขาแพ้กันทั่วเขาเลยครับ
อ่า
โย
ได้เปล่า
น้ำเยอะเลยกันแล้ว
เออนำเตือนเลยเปล่า
เนี่ยตรงนี้โล่งกันตัวที่ได้
นั่นเนี่ย
ขึ้นมา
โอ้ เบามากลางคืนมาคนเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โห สุดยอดจริงๆผมไม่กล้าเลยนะครับโอ้โหแต่เบาใจเบาจะมาอยู่คนเดียวนะครับ อยู่ในคลองอยู่คนเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหลูกปู มาลุ้นกันนะครับสิบสองลูกครับ โอ้โหถึงยอดเรียบร้อยแล้วนะครับนัวอยู่หรือเปล่า
หน่วย
โอ้ยังไม่เอาไม่
จุ่มหนักวันนี้นี่
นั่นเนอะ
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวไปลงแล้วเหมาแมวกันเดี๋ยวก่อน
อ่า
ลงแล้ว เดี๋ยวเราไม่ใช่ได้ท่านน้ำนี่บ้าง
อ่า อ่า
โอ้โดนมาไกลนัดเลย
นั่นนู่
บุคำเร็วพุ่งพุ่งผมมาเลยบุญนี่เบื่อนี่
นั่นนู่
ผมได้เท่านี้พี่
โอ้คืนนี้ได้จะนี่ไปเลยเนาะ
ครับถึงบอกว่าผมได้เท่านี้ตัวละ
อืมโอ้โหเมื่อคืนไต่เบาเอาซะแล้วนะครับ
นั่นเบื่อลูกไงนั่นป้าป้าไม่เห็นอยู่ใช่ไหม
อืม
ตรงนี้บนนี้ด้วยช่องด้วยช่องไปเลย แต่ว่าตัวไม่ใช่ใหญ่ตัวนี้ตัวตัว
นู่ไม่เปล่านู่ไง
ไม่ใช่ นี่อะไรจะมีไว้เลยเดี๋ยว
อืมจดเดี๋ยว
ผมเดินไปกูจะเสียกิโลเดียว เอา
ตัวเดียวเราไปตกปลานี่ตัวเดียว
ที่ทำหน่อยเดี๋ยวเราลงแปลงใต้นู่น
เอาลงใต้นู่นเนาะ
เราที่รถของของของเยาเอะไรบ้าง
อืม อืมอืม
มันไม่ไกลเลยนะใช่ไหม
ใช่
คนนี้นำนำขึ้นเพจที่ว่าเราลงอ่ะ
อืม
แต่ว่าไปหาช่วยกัน นี่อ่ะของขึ้นไปยังเขา เราเดิน เดินไปยกไม้เดินหรือว่าผมไปยกนี้
ไปไปลอมๆไปเดินเออ
ครับเนี่ย มาในช่วยเหลือที่ได้ท่าน
เออ
เราเดี๋ยวผมกล้าอันว่าให้ท่านคง ที่เราจอดเรื่องนะซึ่งไม่ท่านก็ไม่พือไปได้สอนให้ดี
อืม อืม
เรื่องไปล้ำมั้ง ตัวต้องน้อยสิตัวเราเราผิดตรงนี้ ท่านด้วยเลย
เดี๋ยวเราจอดเรือจุดนี้เดี๋ยวเราเดินไปยกไซสิบสองลูกก่อนเหลือสิบเอินกี่ลูกมาครับวันนี้
สิบสิบ
สิบ
สามอ่ะ
โอ้สิบสาม
โอ้สิบสองสิบสองจริง
สิบสองสิบสองลูกนะครับ
เอาหน่ะจะใส่อะไรไปเดินไปไหน
ไป โอ้ไป
ท่านน้ำตั้งกันเลย
อ่า เดี๋ยวลงไปยกไซก่อนนะครับท่านผู้ชม ใส่เอามาวางไว้นะครับมาวางไว้เดี๋ยว
เราไล่คิดไม่ออกหรอกเพราะว่าคิดออกผมไปตามเดินเลยพี่
สิบสองลูกนะก็ เดี๋ยวเรามายกนะครับ
เดี๋ยวผมไม่เคยผ่านเลยน้ำเต็มเลยผมไม่ยก
อืมโอ้
ตู้ไวความมันไม่รู้จะที่โค้ง
ลูก ลูกลงมาเป็นหรือเปล่า
ครับ อ่านี่กูก็จ้างน้ำใจกูก็ นี่ก็เลยเล่นหน่วยหน่วยกูแล้วหน่วย
อืม โอ้ มีเปล่าโอ้
ใหญ่
เอาไหมเออ
ไม่
เอาไหมริมกล้องใกล้ๆกันเลยนะ
ครับผมคือน้ำมีลงแล้วบ้าง
อืม โอ้น้ำลงแล้ว
น้ำมันลงแล้วขึ้นมาทุ่มทุ่มมาสมกันเลย
ค่อยมาวาง เนี่ยครับท่านผู้ชมน้ำลงแล้วแต่บ่าวมาวางก็รีบ นะครับมายกใส่ก่อนนะครับ
ในนี้ข้ามหน่วย แล้วแขกนู่นแล้วแขกนี่หยุดกันได้มั้ย ถ้าเราเราเราเดิน ตัดเทปมันเรื่องอะไร
ตอนนี้มายกนะครับโอ้ย ยังไม่เปล่า ก็ยังไม่ยังยัง นั่นนอนยังมา
มั้งวะ
ฮะ
ยัง
โอ้โหท่านผู้ชมนู่น มีแล้วนะครับมีต้องตัวไหมเปล่า
ไม่รู้
โอ้โหมีครับท่านผู้ชม
ลงมันนุ่งเหรอ
นี่ใช้ได้ใช้ได้
น้ำลงเลย
ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ผ่านผ่านผ่านหมานแล้วครับหมานแล้ว
คุณใส่หยอดนั้นด้วยกันเหรอ
อืม ฮะ
ให้หยอดนั้นด้วย
โอ้นี่ครับท่านผู้ชม ตัวเมียเมียโอ้โห
น้ำลงเลยพูดว่า
โอ้หนูก็ลูกเหมือนกัน อืม
น้ำลงกันไม่รู้นะว่าได้แล้ว
นี่ยังไม่เบา ไปดูไปดู
น้ำมา ใส่ของมาน้ำมันมันลงเลย
หมานอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหมาน เหลือเหลือกี่ลูกบ้างในนี้
เลือก เลือกเป็ด
แปดลูกนะครับ แปดลูกมาคอยลุ้นกันนะครับคอยลุ้นว่า จะได้ตะกี่ตัว
อืมขึ้นมาทางนี้
ไกลไหมบางนี่ไปตรงนี้
ไม่พาไปเดี๋ยวผมเดินไปได้ปะ
โอ้โห
เดินตรงนี้แล้วกัน
ได้ได้ตาเออตอนนี้
ได้เนาะ น้ำลงเลยก็เลยผมป้ามาจุ่มเลย
ก็ให้ไต่เบาเดินไปยกนะครับ เหลืออีกแปดลูกครับท่านผู้ชมเหลือแปดลูก เดี๋ยวเรายกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่เหยื่อก็ไปตกอีกหมายครับท่านผู้ชม มาคอยลุ้นว่าหมายนี้จะได้สักกี่ตัวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนั่งรออยู่จุดนี้นะครับก็จุดนู้นก็ได้พอจะได้นะครับ อยู่ แต่ตัวไม่ใหญ่แต่ก็โอเคครับท่านผู้ชมโอ้ได้อีกแล้วนะครับได้แล้ว ไซส์สองกรัมไซส์สองกรัมหมาเลยนะครับอันนี้ โอเคว่าโอเคเดี๋ยวรอนี่กลับมาแล้วนะครับนี่ระหว่างนั่งรอ โอ้โหแต่ว่าใจได้นะบ้างโอ้โหใจได้นะครับท่านผู้ชม
เล่งเล่งตกไปเลย
ใจได้
โอ้โหลงมาน้ำลงเลยก็เล่งตก
โอ้ นี่ครับใจได้ใจได้
ตัวเมียยังไปสองตัวตัวพี่บ้าง
ตัวเมียเป็นนะบ้างเนาะ โอ้ไปแข็ง
ตัวตัวไข่เดียว
อืมอืม
ห้าตัวพี่พี่นี่
โอ้โหสุดยอดสุดยอดได้ได้ได้หมานหมานเลยบ้าหมานหมาน
คนนี้ ผมน้ำลงเลย
อืมอืมตัวเมียเมีย
มา เล่งเอา
โอ้โหตัวเมียทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม
เล่งเล่งเอาทุบเลยเล่งตกข้างบนดู
ผ่านเลยผ่านเลย นั่น
โผล่น้ำเฮงขึ้นเลยเทียนผ้า
อืมอืมเดี๋ยวเราเสร็จจากนู้นจุดนี้เลยแล้วหมดแล้วใช่ไหม
มันแหละปะ
หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป วางใส่พร้อมกันนะครับอันนี้เรามายกสิบสองลูกที่วางไว้นะครับได้หกเจ็ดตัวครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปไปที่เรือแล้วก็เดี๋ยวเราไปวางใส่ ตอนค่ำๆเย็นๆนะครับโอเคไปกันเลยไป
ว่างไว้เล่ว่างไว้
ตอนนี้เรา เก็บเรียบร้อยแล้วครับ
เล่นเล่นว่างโอเคโอเคมันนู้เลย
เราเดินกลับไปที่เรือ
น้ำลงเลยมาใครก็มั่งใครตกน้ำลง
โน่
ตกน้ำลงเลย
โอ้มาตกน้ำลงก็ยังได้แล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห
ตกน้ำลง
นี่ ไต่เบาไต่เบา
ลกกี่หัว เมื่อกี่บาเลยว่าป้าบุกเลย มันเป็นทางพาไปเลยแถวนี้แหละ
อืม
ตัวตัวโอ้โห มาวันแรกก็มา นี่ถึงได้จุ่มไปหาผม
โอ้นั่นเนาะโอ้โหลูกลงสวยครับท่านผู้ชม
ผมห้าไม่ไม่ไม่กดไม่ตัว
นี่ครับต้องตกที่อย่างนั้นนะครับท่าน
เออนู่นลูกเบาที่เราใส่เกียร์ข้างในกันเลยไอ้ที่ไม่ คน มันไม้มันเหนียว
ตอนนี้เดินมาถึงเรือแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปวางไซพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวมายกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปยาวๆเลยครับท่านผู้ชมมาคอยชมคอยลุ้นครับแต่ก่อนจะรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ทันได้แล้ว
กด subscribe ด้วยนะครับ
ผมจ่ายเองมาแล้ววันวัน
บูบอนูใช้ได้เลยนะครับ ขนาดมาตกตอนที่น้ำลงแล้วนะครับยังหมานเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วจะไปตก ค้างข้ามคืนแล้วจะไม่หมานได้ไงครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคืนนี้เราไปลุ้นกันครับวางใส่ผู้ชมครับ ยังไม่ได้ใส่เหยื่อเดี๋ยวเรา มาใส่เหยื่อเดี๋ยวเสร็จสักพักเราไปอีกที่หมายที่หมายก้ามยักษ์นะครับท่านผู้ชม
ไอ้เราลงไป เราลงไปอยู่ที่ข้างใต้ก่อนไปอยู่ที่ตรงนี้ก่อนเลย อย่างนี้ครับตรงนี้คุณเลยผมเดินมาตัวแขมาจะเดี๋ยวผมบอกเลยล่ะ คือลาบเลยตัวเบื่อแต่ชาวลาวพ่อพ่อพ่อมามา มายก ผมเดินมายักงูหลาวตัวเลย มันจะขึ้นจะลงไปใต้แล้วเราพาไปทางลัดงูให้เมียโทษเมียมารับ โทษแขกข้างใต้แล้วตัวลงเลยนี่เลยถ้าว่าเราเดินลุกเลยนะ นี่ถ้าเราถ้าช่วยอยู่ เราก็ยังอ่ะซึ่งเบอร์ขึ้นตรงนี้นี่ได้ตัวเยอะกว่าเลย
อืม
กูกันนี่กู ได้กูเลยได้ที่นี่
ตรงนี้
ตัดหน้ามันนะเป็นลงยาเพื่อตั้งไว้ที่ป้ากัน
อืม
สี่สรุปนะครับเมื่อตอนเที่ยงนะครับนี่โอ้โหอยู่ประมาณนี้ครับตัวเมีย ค่ำมืดแล้วครับเดี๋ยวเราได้เดินทางกลับนะครับ ไป